เรื่อง case study เมื่อวานนี้ก็ คนขายเหล้าขายสุรา เครื่องดองของเมา บางคนก็บอกว่าพระเจ้าไม่ได้พูดถึงเบียร์ เบียร์รวมอยู่ด้วยไหม
รวม
รวมครับ
แล้วก็เขาบอกว่าไอ้ที่มันทำมาจากผลไม้มั้งล่ะ
วาย
อ่าวายวอด
วอด รวมครับเพราะมึนเมา
รวมเนี่ย สุราผลไม้รวมหมดแล้วอะไรก็แล้วแต่ที่ทำให้ มึนเมา
มึนเมาครับ
เครื่องดองของเมา
ครับ
ไอ้คำว่าเครื่องดองนี่ไม่ได้หมายถึงซีซึกชัยเกียงชายชายโปไม่ใช่นะ ไอ้นั่นมันไม่เมา พวกนี้จะตีกินเรื่อยทีนี้ต้องพูด ให้ครบถ้วนเลย เพราะฉะนั้น เครื่องดองของเมาเนี่ยไม่ได้เลย ที่จริงเนี่ยมันมีมันต้องให้ครบวงจรเลยนะ ตั้งแต่ผู้ผลิตตั้งแต่เจ้าของโรงงานหุ้นส่วน ผู้ถือหุ้นหุ้นใหญ่หุ้นเล็กหุ้นอะไร นี่หลวงพ่อไม่ได้พูดกระทบใครนะ
ครับ
นี่พูดที่พระเจ้าท่านว่าเอาไว้
ครับ
แล้วก็ขบวนการจัดจำหน่าย
ครับ
ขบวนการโปรโมชั่น
ครับ
โฆษณา ชักชวนให้เมา
ครับ
กระทั่งถึงคนกิน
ครับ
ผู้สนับสนุนไปซื้อเหล้ามา
ครับ
ทำกับแกล้มเรียกเอาเลยลูก เดี๋ยวแม่จะทำกับแกล้มให้
อ๋อ ครับ
อากจัดอยู่ในขบวนการนี้ด้วย เนี่ยเรื่องราวเนี่ยมันจะต้องเป็นขบวนทีเดียว อันนี้คือเหตุที่ประกอบ
ครับ
และหลังจากนั้นก็มาดูว่า หมองหรือใสตอนใกล้จะตาย
ครับ
ซึ่งมักจะหมอง
อ๋อ
สมมติว่าเขาเอาเงินที่ค้าเหล้าเนี่ยมาทำบุญ
ครับ
ทำกุศล เป็นสาธารณกุศลก็ดีในบุญญาเขตก็ดี สนับสนุนเทศธรรมะ
ครับ
เอาธรรมะปนธรรมะ เอาแพะปนกับพระ
ครับ
จำได้ไหม
จำได้
สิ่งที่ควรคู่กับสิ่งที่ไม่ควรมันก็
ไม่
ไม่ควรสิ่งที่ไม่ควรคู่สิ่งที่ควรก็
ไม่
ไม่ควร สิ่งที่ไม่ควรคู่กับสิ่งที่ไม่ควรก็
ไม่
ไม่ควรสิ่งที่ควรคู่กับสิ่งที่ควรก็
ควร
อ่านี่อย่าลืมนะนี่ทบทวน เห็นไหมเนี่ย จะมีขบวนการตั้งแต่ฝ่ายผลิต เราก็จะมาดูกันในตอนใกล้ๆซึ่งมักจะหมอง
อ๋อ
ตอนใกล้จะละโลกดูตอนนั้น ดูกรรมารมณ์กรรมนิมิตตารมณ์คตินิมิตตารมณ์
ครับ
แล้วก็ไปดูว่าหลังจากหมองแล้วไปไหน
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
ซึ่งก็จะไปที่มหานรกนู่น
โอ้
ส่วนใหญ่จะไปที่นู่นนะ
โอ้
ที่ที่เป็นอจินกรรม
ครับ
มหานรกแล้วก็มาอุสธนรก
ครับ
ขุมบริวาร แล้วก็มายมโลก
ครับ
จากยมโลกก็มาที่ ขบวนการเปรตอสุรกาย
โอ้
โอ้เปรตนี่
อืม
ดีเหมือนกันเวลาที่ พวกดื่มสุรา แปลกจากเปรตในสิบสองตระกูลนะเออแปลกดีแต่ยังไม่เล่าตอนนี้แต่เล่าขบวนการให้ฟังก่อน
โอ้ โอ้
มาเป็นสัตว์เดรัจฉาน
ครับ
ก็จะเป็นสัตว์ตั้งแต่ชั้นต่ำตั้งแต่สัตว์ไม่มีเท้า
โอ้ โอ้
สัตว์มีเท้ามาก
ครับ
แล้วก็มาสัตว์สองเท้าสี่เท้า
ครับ
ตั้งแต่ตัวเล็กๆก็ตั้งตัวโตๆ
ครับ
เป็นซ้ำๆๆๆกันนะ
โอ้โห
สัตว์ไม่มีเท้ารู้จักไหม
รู้จักครับ
อะไรมั่ง
งู
ไอตัวเล็กๆตัวเล็กๆก่อน
ใจ หนอ
อ่าอ่าอ่านอนมั่งอะไรมั่ง
ใจเดือน
อ่า อะไรประเภทนี้ที่ชั้นต่ำหน่อย
ครับ
ก่อนจะชั้นสูง จากนี้ก็มาเป็นมนุษย์ ที่เป็นบ้าเป็นใบ้ เป็นโรคเออ
ครับ
เออเออเอออะไรเนี่ย
ครับ
โรคหลงหลงลืมลืม มาเป็นเนี่ยพวกใบ้พวกบ้าพวกโรคประสาทพวกปัญญาอ่อน
ครับ
สารพัดเลย
โอ้
แล้วก็มาเป็นโรคร้ายแรง
ครับ
แล้วก็ครอบครัวไม่มีสุข
โอ้
ถูกติเตียนถูก ต้อง อัคคีภัยโจรภัยราชภัยภัยทุกชนิดเจอกันไปหมดเลย
โอ้
มันจะเป็นอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วเดี๋ยวค่อยเจาะรายละเอียด
โอ้
อันนี้ฝันไปเรื่อยๆนะ
ครับ
เล่าฝันให้ฟัง
ใช่ครับ
เอาฟังเป็นนิทานเป็นนิยายปรัมปราหรือจะ
ครับ
เป็นความรู้อะไรก็ติดขาติดแข้งเอาไว้
ครับ
เพราะฉะนั้นนี่อันตรายนะแล้วเดี๋ยวเราค่อยมาดูว่า ถ้าเราเป็นเจ้าของโรงงานเนี่ยเอาเงิน มาสร้างทางสาธารณกุศล
ครับ
ได้บุญแค่ไหน
ครับ
เพราะบุญก็ส่วนบุญบาปส่วนบาปใช่ไหม
ครับ
มันถูกหลักวิชาไหมว่า อ่า อะไรล่ะวัตถุทานต้องบริสุทธิ์
บริสุทธิ์
ใจบริสุทธิ์ ปฏิฆาหกบริสุทธิ์นะเนี่ยเดี๋ยวเราก็จะเห็นไหมจะมันจะเรียงเรียงกันมา
บริสุทธิ์ อ๋อ ครับ
หรือ สมมุติว่าเราเป็นเจ้าของโรงงานสุรา
ครับ
ได้เงินมาก็เอาไปลงทุนบริษัทอื่น
อ๋อ
ที่ไม่ได้เป็น มิจฉาชีวะเกิดเป็นสัมมาชีวะและเอาเงินนั้นมาทำบุญ
ครับ ครับ
เนี่ยไม่น่าศึกษาไหม
น่าศึกษาครับ
อ่าเนี่ยน่าศึกษา ว่าจะได้ทำสาธารณกุศลได้เท่าไหร่บุญเกตได้เท่าไหร่
โอ้
รับบุญกับบาปมันให้ผลกันยังไง
โอ้ ครับ
นี่เห็นไหมน่าศึกษาทีเดียวนะ
ครับ
เอามาพูดถึงเคสเมื่อวานเนี่ย
ครับ
ทำไมฆ่าตัวตาย
ครับ
ไม่ได้เกี่ยวกับกรรมในอดีต
อ๋อ
แต่ว่าโรคภัยไข้เจ็บนั้น มาจากกรรมในอดีต
ครับ
คือ คืนก่อนที่จะฆ่าตัวตายก็ได้คุยกับพระลูกชาย
ครับ
ทำความเข้าใจกันอย่างดีจนกระทั่ง เกิดกุศลศรัทธาอะไรต่างๆคือเข้าใจดีเออลูกจะบวชก็บวชเถอะ
ครับ
พ่อก็ไม่ขัดข้องอะไร พอหลังจากนั้นพระลูกชายก็สบายใจว่าเออ
ครับ
พ่อคงเข้าท่าแล้ว
ครับ
แต่วิบากก็คือวิบาก กรรมในอดีตอันนี้เกี่ยวกับโรคภัยไข้เจ็บ
ครับ
เป็นนักเลงนักเลงโตเนี่ย ไปทะเลาะวิวาททำร้ายอะไรเขาเนี่ยเพราะฉะนั้น ไอ้บุพกรรมนั้น ทำให้ตัวเป็น โรคภัยไข้เจ็บที่ น่าเบื่อสังขารทีเดียว เอามาบวกกับกรรมที่ ค้าสุราเป็นสิบปี
ครับ
สุรานั้นมีผลทำให้ ผู้ดื่มมึนเมา
ครับ
และผลจากเมานั้น เป็นเหตุให้เกิด สิ่งที่เลวร้ายตามมา ทั้งตัวเองทั้งครอบครัว พอเมาแล้วเนี่ยมันสามารถทำปาณาติบาตก็ได้
ครับ
ฆ่าคนฆ่าสัตว์ก็ได้ลักทรัพย์ คดโกง
ครับ
ช่อจนกันโชคอะไรต่างๆก็ได้นั้น ประพฤติผิดในกามก็ได้
ครับ
โกหกเมาแล้วก็ได้ทั้งนั้นเลยนะ
ได้ทั้งนั้นครับ
โกหกเพ้อเจ้อคำหยาบ ส่อเสียดแล้วก็ทะเลาะกันเนี่ย มันนำได้
ครับ
แล้วก็ คิดที่จะเอาสมบัติของคนอื่นเขา
ครับ
ผูกโกรธผูกพยาบาทจนกระทั่ง เป็นมิจฉาทิฏฐิ ไม่เชื่อบุญเชื่อบาปไม่เชื่อเรื่องกฎแห่งกรรมเรื่องนรกสวรรค์ ไม่เชื่อว่าบิดามารดามีคุณ อะไรเหล่านี้เป็นต้น
ครับ
ก็คืออกุศลกรรมบทสิบประการนี้ อยู่ในใจตลอดเลย
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเมาแล้วเนี่ย จะทำให้สิ่งเลวร้ายนี้เกิดขึ้น
ครับ
สิบกว่าปีนี่ก็ไม่น้อยนะ
ครับ
เป็นกรรมปัจจุบันที่ รวมกับ กรรมที่
ครับ
ไปเบียดเบียนเพื่อนมนุษย์ ทะเลาะวิวาทเขา จึงทำให้เกิดความเห็นผิด
ครับ
เบื่อโลกเบื่อทุกข์เบื่อสังขารเบื่อโรคภัยไข้เจ็บ เบื่อเรื่องธุรกิจการงานเบื่ออะไรเบื่อไปหมดลืมที่คุยกับพระลูกชายไปเลย
โอ้
ลืมไปเลยอันนี้มันมาแซง เพราะกรรมมันวิบากมา
ครับ
ก็คิดว่าเราอย่าอยู่เลยหนีทุกข์ตรงนี้ดีกว่า
ครับ
ก็คิดว่าถ้าหมดชีวิตนี้แล้วเนี่ยจะสบาย
ครับ
ก็คิดง่ายๆเหมือนกับ คนที่เขา ฆ่าตัวตาย ทุกรูปแบบอย่างนั้นแหละก็ทั่วไป แต่หนีเสือก็ปะจระเข้
ครับ
ใช่ไหมจ๊ะ
ครับ
เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อฆ่าตัวตายแล้วก็ วนเวียนอยู่เจ็ดวัน เจ้าหน้าที่ก็พาไปอย่างที่เล่าให้ฟังเมื่อวาน
ครับ
เพราะนั้นตรงเนี่ยสำคัญสำคัญมากๆเลย เวลา คนมีสตินี่นะจ๊ะ มันจะเป็นดวงใสๆนะ เมื่อมันผ่านมาในกลางกายจะขยาย
ครับ
เหมือนเราเข้าห้องมืดแล้วเปิดสวิตช์ไฟ
ครับ
สว่างแวบแล้วก็เห็นของอะไรต่ออะไรเยอะแยะ พอสติเกิดขึ้นในตัวมนุษย์เนี่ย กุศลธรรมต่างๆเนี่ย มันจะดึงดูดเข้ามา ดวงปัญญาเกิด อยากจะทำแต่สิ่งที่ดีๆ คิดดีพูดดีทำดี แล้วก็ผลออกมาดี แต่มีสิ่งหนึ่งทำให้ไอ้ดวงขาวๆของสติที่ดับไป ก็คือสุรานี่แหละ
โอ้
ความเมาเนี่ย
ครับ
มันมาตั้งแต่คิดจะดื่มแล้วเนี่ย
โอ้
มันจะเป็นกระแสสีดำ
โอ้
ผ่าเข้ามาค่อยๆเคลือบผ่ามา
ครับ
ตรงกลางเลย ตอนแรกมันจะหุ้มเลย
ครับ
หุ้มแล้วค่อยๆเคลือบไปเรื่อย คิดจะดื่มมันก็มาบางๆแล้ว
ครับ
เหมือนหลอดไฟที่มีเขม่า พอไอ้หนูเอ้ยไปซื้อไม้พ่อหน่อย
ครับ
พอมาถึงเอาละตอนนี้ พอแก้วหนึ่ง มันก็มืดกันไปเรื่อยๆเลย
โอ้
สติก็ไม่ได้ช่องเข้ามา
ครับ
มันขาด แล้วเหมือนกับห้องกำลังสว่างเราไปกดสวิตช์ไฟปุ๊บ
ครับ
ดับไปเลย
โอ้
คราวนี้แล้วก็เดินชนนั่นชนนี่เลย
ครับ
คือ มองไม่เห็นสิ่งที่ดีงาม มันมืดเลยนี่ แต่จะเห็นสิ่งที่ตรงกันข้ามกัน คืออกุศลกรรมบทอย่างที่ว่าไว้
ครับ
ถ้าสติมากุศลกรรมบทสิบมา
ครับ
ถ้าสติขาด นั้นมาระบบความคิดตรงนั้น พอดื่มเข้าไปแล้วเนี่ยมันทำให้ขาดสติ ใหม่ๆดูเหมือนดีนะที่ทำให้ ดูดซึมเข้าไปสู่กระแสเลือดทำให้มันคึกคัก แต่พอเลยจุดนั้นเข้าไปแล้วกันนี่ มึนแล้วอ่ะ พอมึนแล้วกันนี่ก็เป๋แล้วพอเมาไม่ต้องพูดถึง
ครับ
ถ้าลองคลานมาอะไรแล้วก็ ใช่ไหม
ครับ
นั่นมันจะมืดเพราะฉะนั้นอกุศลกรรมบทสิบอย่างมาตอนนี้แหละ สามารถฆ่าได้
ครับ
ทำร้ายได้เบียดเบียนกันได้ ลักก็ได้ขโมยก็ได้ปล้นจี้ คอร์รัปชันอะไรสารพัด ทำสิ่งที่ไม่ดีเพื่อจะให้ได้ทรัพย์มา ประพฤติผิดในกามลูกเขาเมียเขา สามีเขาภรรยาเขาอะไรก็ได้ทั้งนั้น หมดเลย ไอ้ความเมานี่แหละมันไปทำให้ สติขาด
ครับ
เหมือนกดสวิตช์ไฟดับเหมือนดับสวิตช์ไฟ
ครับ
นี่มันเป็นอย่างนี้นะจ๊ะ เพราะฉะนั้นเรื่องนี้สำคัญนะศึกษาเอาไว้ดีนะลูกนะ ใครที่ทำมาแล้วก็ เลิกซะ
ครับ
หาอาชีพใหม่ บุญเรามีแต่เยอะแยะ หาบุญได้ใช้บุญเป็น
ครับ
นึกอธิษฐานเอาสิจ๊ะ ว่าลูกอยากจะเลิกอาชีพนี้ไม่ดีเลย ขออานุภาพเป็นบุญที่สั่งสมมาดลบัญชาดลบันดาลให้ลูกได้อาชีพใหม่
ครับ
ที่จะนำชีวิตไปสู่ความเจริญรุ่งเรืองแต่เป็นสัมมาอาชีวะ นึกไปเรื่อยๆแล้วตาเราก็สอดสายหูก็คอยฟัง ปากเราก็ถามคนโน้นคนนี้ไป เดี๋ยวก็มีมา
ครับ
นี่ทำอย่างนี้ ไม่อย่างนั้นแล้วก็เราจะรวยกันชาติเดียว
ครับ
แต่ว่า โจรเนี่ย หลายชาติทีเดียว ไม่ใช่หลายสิบไม่ใช่หลายร้อย ไม่ใช่หลายพันชาติมันเยอะ แถมไปอบายอีกคุ้มไหม
ไม่ครบ
สมมุติเรารวยสักแสนล้านเนี่ย
ครับ
โดยการเป็นเจ้าของ อย่างนี้เนี่ย แต่รวยกันชาติเดียวชาติต่อไปแย่ ตายแล้วไปตกในอบายเนี่ย
ครับ
สมมุติเราไปอยู่ในมหานรกเนี่ยเงินแสนล้านเนี่ยเอาไปมีประโยชน์ไหมนะ
ไม่ครับ
หืม
ไม่มีประโยชน์
เอามากองข้างๆแล้วก็ แล้วก็ทรมานไป
โอ้
ดูยังไม่มีโอกาสจะดูเลย
ครับ
และกระบวนการนี้คงจะต้องไปเล่าเอา วันถัดไปดีกว่ามั้ง
ฝันในฝันวิทยา เมื่อเราสว่าง โลกก็สว่างด้วย